สันสลิปรูปร่างดีไม่ต้องอดน้ำหนักเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ให้ความสำคัญเพราะสาวๆทุกคนก็คงอยากจะมีรูปร่างที่ดีแต่คุณต้องอดทานสิ่งที่ชอบไปอีกนานเท่าไหร่เพื่อควบคุมน้ำหนักจนช่วงเวลาทานอาหารกลายเป็นความลำบากเราขอให้คุณลืมคำว่าอดต่อจากนี้คุณจะได้ทานในสิ่งที่ชอบด้วยสันสลิปเครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองที่จะทำให้รูปร่างของคุณ หอมเพียวหุ่นสวยโดยที่ไม่ต้องอดอาหารสันสลินเครื่องดื่มโปรโตีนเพื่อสุขภาพที่สกัดจากถั่วเหลืองแหล่งรวมของโปรโตีนซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักโดยกระตุ้นฮอร์โมนเกลิ่นในกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกหิวน้อยลงเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมน้ำหนักโดยที่ไม่ต้องอดอาหารซันสลินยังเป็นเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมายทั้งโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทํางานได้ดีขึ้นไฟเบอร์ที่ช่วยดักจับคอเลสเตอรอลกับไขมันในลําไส้ทําให้กระเพาะหิวน้อยลงวิตามิน B c คอมเพล็กซ์มีส่วนสําคัญในการบารุงระบบประสาทต,ต่างๆในร่างกายให้ทํางานได้ตามปกติให้พลังงานลดความเครียดนอนไม่หลับแก้อาการท้องผูกโรคกระเพาะงุดหิดและชุนเฉียวได้ง่าย เ้นใยจากข้าวโพดช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ง่ายขึ้นเวโปรตีนแหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่จําเป็นต่อการดูดซึมและย่อยอาหารฟรุกโตสน้ําตาลจากผลไม้ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายดีกว่าน้ําตาลทั่วไปซันสลินเครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองดื่มง่ายเหมือนอาหารเสริมให้ผลเร็วเหมือนยาลดน้ําหนักไม่เกิดโยโย่เอฟเฟกตต,ตามมายิ่งดื่มยิ่งดีต่อสุขภาพ เพียงคุณดื่มซันสลินเป็นประจำทุกวันครั้งละ1-2สองซองก่อนอาหารเช้าเย็นช่วยลดความอยากอาหารทำให้คุณแม่รู้สึกหิวและมีรูปร่างที่ผอมเพรียวคุณสวยตาม,มานอกจากผลลักรูปร่างที่ดีขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงขึ้นเพราะซันสลินยังช่วยบำรุงและซ่อมแซมเซลล์สมองพัฒนาระบบประสาททำให้ความจำดีขึ้นป้องกันโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการหดตัวของสมองในคนชรา ลดอาการหลงหลืมความจำเสือ่อมช่วยถนอมผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลัง่งป้องกันความเครียดทำให้จิตใจสดชื่นซันสลินเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่คุณวางใจได้เพราะผลิตจากธรรมชาติร้อเปอร์เซ็นและได้มาตรฐานด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยพร้อมได้รับสิทธิบัตรใน13ประเทศแค่ดื่มซันสลินเป็นประจำคุณก็ไม่ต้องทรมานกับการอดอาหารแถมยังได้สุขภาพที่ดีตามมา